ไหมครับเชื่อไหม
ไม่เชื่อร้อยหนึ่งเออ
ไม่เชื่อเราแต่พอแล้ว
ตอนนี้เขามาแล้ว
มาแล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะดูเดวิดนั้นเราอยากให้ดูมายากลของไทยก่อน เราว่าเปรียบเทียบกันว่าของไทยกับของต่างประเทศเนี่ยมันห่างไกลกันขนาดไหน
ความสามารถของคนไทยก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยหน้าเลยแต่ว่าวันนี้ก็เลยมีการแถมกันขึ้นมาแล้วกายกรรมที่ฟิลิปปินส์ในประเทศเล็กกว่าเราอีก
อ่า
ยังมาทำมาหากินในบ้านเราอย่างคณะอะไร กุดดี้กุดดี้
อ่าดังมากตอนนี้ในประเทศไทย
ดังมากในประเทศไทยแบ่งกันเป็นสี่ห้าคณะแล้ว
ใช่
มาหากินนานตอนนี้คนไทยของเราก็มีแล้ว
ก็ทำแล้ว
ทำแล้วครับ
คณะอะไรครับ
ฮุขี่ฮุขี่ เรามาดูกันให้ดูกายกรรมก่อนก่อนที่จะดูมายากลนะครับ
นี่เป็นกายกรรมของเมืองไทยนะครับ เราจะมาดูความสามารถของคนไทยว่าเราจะทัดเทียมของชาวต่างชาติได้หรือเปล่าโอ้นี่ครับเป็นการกระโดดตัวม้วนตัวตีลังกาสามสิบห้าตลบ นะ ขอเสียงปรบมือให้กับแม่คนคนไทยนะครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดมากครับ
ลองดู
คณะอะไรครับ
ฮะฮุขี่ฮุขี่
ตอนนี้เขาจะเอามือเดินต่างเท้านะครับเป็นไงครับเสียงปรบมือไปไหนแล้วครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวคนอื่นห้ามลอกเลียนแบบเราสงวนและจะ
โอ้
เดินมือเดียวก็ได้
ทำไมครับ
แต่ว่าไม่มีกำลัง
ครับ
เป็นไงครับ
โอ้
สุดยอดมาก เดินที่เที่ยวเดินที่เที่ยวครับ
โอ้ความสามารถของเราก็ทำได้นะครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
นี่อย่าลอกเลียนแบบอย่าลอกเลียนแบบ
อย่าลอกเลียนแบบนะครับมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
มาดูหัวหน้าทีมเขาครับ
ขอเสียงตบมือให้ฮูกี้ฮูกี้
หัวหน้าของครูน่าเกลียดมากโอ้โห นี่เป็นพ่นมังกรพ่นไฟ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านที่ดูวิดีโออยู่ทางบ้านอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว
ไปไป
ส่วนบุคคลเท่านั้น เป็นไงครับสุดยอดมากนี่เป็นการโยนไฟอ้าว ติดหัวครับ โอ้โห เป็นไงครับ สุดยอดมากมังกรพ่นไฟครับ แล้วทีนี้เขาจะโยนให้ลูกพี่เขาครับ ตอนนี้เป็นการโยนไฟสลับกันนะครับปั๊บอ่าเป็นไงครับเก่งมากนี่ครับเป็นของไทยๆเอ้าพลาดครับ เป็นการพลาด ระวังจะไหม้นะครับ
ระวังระวังเล่นได้เล่นได้ปัญญาอ่อนมากนะครับ
อ๋อเขาบอกยังไม่พอครับต้องเพิ่มให้สูงกว่านั้น อ๋อต้องเพิ่มให้สูงกว่านั้น
อ๋อพ่อได้สูง
เอาอมน้ำมันมาเขาบอกให้อมน้ำมันมา
เอาเขาจะเผา
ไอ้เหี้ยนี่รับไม่แม่นเลย
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเขาบอกว่าจะพ่นให้สูงไปยันเพดานเลย พ่นไปพวกกู
คนมาดิ
ตอนนี้ระวังสายตาครับท่าน
คนมาดิ
หมดแล้วครับ
เออเดี๋ยวถามเขาหน่อยครับ
ไป ไปไปไหนอ่ะไปสองกบ เอ๊ะทำไมหัวมันหงิกหงิกงองอวะ ไอ้สัตว์ข้างหน้าหายทั้งแถบเลย
คนบ้าหรือเปล่า
ขนาดคนไทยเราเนี่ย
ฝีมือเขาดีนะครับ
ขนาดบ้าๆบอๆยังเล่นได้ขนาดนี้ถ้าคนไทยเราสติดีๆไม่เล่นดีกว่านี้เหรอครับ
โอ้มีสิทธิ์เป็น
อันนี้เป็น
อันนี้แค่ผมเอาเก็บคนบ้ามาเล่นนะครับ
ไปได้
จริงๆ
แล้วคุณมีอะไรที่เสนอต่อ
ตอนนี้มาดูมายากลอันนี้คือกายกรรม
ครับ
มายากลของไทยก็มีดีๆอีกหลายอย่าง
ที่ว่าจะสู้กับเดวิดนี่นะ
โอ้ยสู้ได้เยอะมาดูท่านแรกก่อนครับอันนี้อันดับแปดของประเทศไทยครับ จุนเมจิกครับ
อันดับแปดครับ จุนเมจิก
อันนี้เป็น เป็นมายากลขั้นประถมนะครับ
ชุดแรกเป็นชุดอะไรครับ
ชุดแรกนี่เรามาดูผ้าเช็ดหน้ากันครับ
พระเจ้าหน้าดูทำไมเยอะแยะไป
เขาจะเสกผ้า ให้สิ่งชีวิตเข้ามาอยู่ในผ้าเช็ดหน้า
เลยฮะ
ทำได้ยังไงผมงงมาก เป็นเรื่องงงอะอาจจะเป็นนก
นกนกแน่ๆนกพิราบ
นกพิราบหรือเปล่าครับนกพิราบอยากดูนกพิราบ ดูกันครับ
อ้าว
ปรบมือดังๆครับ
เดี๋ยวจะไปตอบทำไม
ใครอยากดูนกพิราบปรบมือครับ
เอาครับทำได้หรือเปล่า
โอเคครับโอเคโอเค พรุ่งนี้ไปที่วัดสุทัศน์ได้นะฮะ ไปวัดสุทัศน์เลย
ไปทำไม
ข้าวโพดสามบาทแม่งมาเป็นร้อย
เอาตัวนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วเป็นเป็นนกพิราบ
เราจะเสกให้เป็นสิ่งมีชีวิต
อันนี้เขาจะผูกพญานาคแล้วเขาจะเสกสิ่งมีชีวิตไปในพญานาค
ใช่
แล้วทำให้พญานาคนี้มีชีวิตขึ้นได้
ฮะ
จับตาดูครับ ว่าเขาทำได้อย่างไร นี่เป็นมายากลของไทยนะครับ
นี่เป็นแค่ของในไทยครับ
กำลังกันเสกคาถาปุ๊บอ่านี่นี่มีชีวิตแล้วนะครับ เนี่ยมีชีวิตแล้วนะครับ
แน่แน่ เล่นในปัญญาอ่อนมากฮะ
อย่านะครับอย่าเพิ่งไปแตะต้อง
เอากระโดดขึ้นมาข้างบน
วางวางบน
อ่าตายแล้วไอ้ ไอสัตว์เล่นซะตายห่าเลยนั่น
อ่ามีอะไรอีกครับ
เรามาดูชุดต่อไปครับ
ชุดอะไรครับ
ชุดนี้เป็นชุดแบบเด็กๆครับ
เดี๋ยวชุดผู้ใหญ่ครับ
เรามาดูตุ๊กตาดิ้นได้ครับ
มันดิ้นได้ยังไง
เขาจะวางตุ๊กตาตัวนี้ไว้บนฝ่ามือของเขาแล้วเขาจะใช้พลังจิตของเขาให้ตุ๊กตาลุกขึ้นมาคุยกับเขาแล้วยิ้มให้กับเขา เป็นไปได้หรือไม่จับตาดูครับ
ครับผมจะดูครับ
ชุดนี้เป็นชุดตุ๊กตาล้มลุก ล้มลุกทำอุปสรรค
จับตาดูครับ ลุกขึ้น ลุกขึ้น นอนลงไปก่อน
Just forty-five clover ดาโอ
เขาดู เขาดูคนอยู่ครับเขาดูคนอยู่ฮะ โอเคครับ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
รู้จริง
ลุกขึ้นมา นอนลงไป
ๆนอนก็ได้
นอนลงไป ไม่มีเชือกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเอาเลยเลย
เอ้ย
เลยฮะเลย
อ่าโอเคครับโอเคมาดูชุดต่อไปครับ
ชุดต่อไปชุดอะไรฮะ
ไพ่ร่อนเวหา
เนี่ย
มาดูอ่าเร็วๆนะครับเร็วๆ
อย่าทำตลกนะ
อ่าเร็วๆนะครับเร็วๆหน่อย เขาจะขี้ไพ่ออกมา
อ่าดูดู
หนึ่งคนครับหนูหนู
มาหยิบใบเนี่ย อ่า มาหยิบไปหนึ่งใบตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้หยิบไปหนึ่งใบ ตัวไหนก็ได้ฮะ
อ่า
เจ็ดโพแดงฮะ
เจ็ดโพแดงจำไว้นะครับเจ็ด
จำไว้นะฮะ เขาจะเอาเจ็ดโพแดงเข้าไปในกองและสับไพ่เพื่อฆ่าเขา เพื่อฆ่าเขาลูกฉลาก
แล้วทำอะไรต่อครับ
แล้วก็จะให้เขาจะใช้พลังจิต ดึงเจ็ดโพแดงออกมาจากกอง โดยที่ไม่ได้ใช้เชือกใช้มือ
จริงหรือเปล่า
จริงๆครับดูเขาครับจับตาดูครับจับตาดูครับ one two three four five ขึ้นแล้วใช่ไหม โยกันโยกันพ่อ
โอ้โห
เจ็ดโพแดงจริงๆครับ
เจ็ดโพแดงครับ
เจ็ดโพแดงจริงๆนะครับ
เจ็ดโพแดงครับ
และเราจะ
คุณหยองครับ
ครับ
ผมว่ามันขึ้นมานิดเดียวเองครับ
เอาแบบเด้งออกมาไหม
เด้งออกได้เหรอ
สูงสามเมตรเอาไหมครับ
โอ้โหทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย
ทำให้เขาดูครับอืม
เอาแบบเด้งขึ้นมาเลย
จับตาดูครับ one two three สามเมตรครับวัดไปเลยครับ
สามเมตรหรือสามเซนครับ
สามเมตรครับ
เจ็ดโพแดงครับเสียงปรบมือไปไหนครับ
เจ็ดโพแดง เสียงปรบมือดังๆนะครับ บางท่านถามว่า เขาจะทำได้ยังไง
ใช่
มันเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
อะไรครับ เขาทำได้ไงครับ
ผมหาดู ผมก็งงเหมือนกันฮะมันปกติปกติมันเด้งดีกว่านี้นะฮะ
เออถ้าอะไร
อันนี้เนื่องจากว่าเชือกมันหย่อนไปนิดนึงนะฮะเรา
อย่าไปอย่าไปเปิดเผยเขา
ปกติ ปกติมันจะเด้งสูงกว่านี้
ขอดูชุดต่อไปครับ
ชุดไหนครับ
ชุดอะไรก็ได้ครับที่มาเสนอ
เอาละ เอาละชุดต่อไปนี่เป็นเรื่องราวของหนังสือพิมพ์เล่นกันหลายคณะครับถั่วและนี่เล่นเป็นประจำเลยเพราะว่าถั่วและไม่ค่อยมีมุก <laughs> เรามาดูชุดนี้ครับข่าวสดครับเป็นเรื่องราวของทนายสมยศครับกับการซุกหุ้น ของท่านนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องที่เคารพครับขอความกรุณาช่วยเอากำลังใจช่วยนายกด้วยนะครับเพราะว่าท่านรวยมาจากการทำธุรกิจไม่ได้การโกงบ้านโกงเมืองท่านไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนครับขอขอขอความกรุณาช่วยท่านด้วยนะครับอย่าเด็ดขาดครับให้โอกาสท่านทำงานก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับท่านรวยคนเรารวยก็มีสิทธิ์ซุกได้นะฮะเราต้องให้เกียรติ
จะดูคนครับ
เขาจะดูคนครับ
โอเคครับโอเคครับ
เราจะดูกลนะ นี่เป็นชุดอะไรครับ
อ่านั่นแหละไอ้เนี่ยนมมาเทใส่หนังสือพิมพ์
เป็นชุดหนังสือพิมพ์ดื่มนม
เราจะเปิดให้ดูว่าในหนังสือพิมพ์นี้ไม่มีอะไรเลยเราสาบานได้นอกจากถุงพลาสติกใบเดียวนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยฮะเปิดเลยครับไม่มีเอาเขาเชื่อแล้วครับเขาเชื่อแล้วเอาเลยครับ
เป็นชุดหนังสือพิมพ์ดื่มนมครับ
อ่า
เขาจะ เทนมในแก้ว
เขาขี้ทำไมครับ
ฮะ
เขาขี้ทำไม
ขี้หาถุงพลาสติกครับ
ไม่มี
อ่าแล้วก็เขาก็ลินลงไปครับ
ขอให้พิสูจน์ดูว่านี่คือนมจริงๆฮะแล้วเขาก็เทลงไปในหนังสือพิมพ์แล้วนมนี้จะหายไปในหนังสือพิมพ์โดยไม่รู้ว่าหายไปไหนครับ
หายไปแล้วครับ
แต่นี่นมหายไปแล้ว
ฮะเขาทำอะไรครับนี่
อ่า
เขาเสกให้มันหายไปครับ
โอ้หายไปแล้วเหรอครับ
อ่าลินมา
แล้วเขาจะมาเทดูว่านมมาหรือ ตอนนี้หายไปแล้วครับ
โอ้โหจริงๆด้วยครับคุณหยองครับ
หายไปแล้วครับ
หายไป
เราส่งได้แม้กระทั่งคนบ้าคนบอ
ครับ
นะฮะ
แต่ทีนี้นมหายไปไหนเขาสงสัย
อยู่กับน้องนี่ สองคนเนี่ยไปบีบมาบีบมา เอาบีบ ไม่เสื้อเรือ อยู่เสื้ออ่า อ่าไม่ออกไม่ออกอันนี้ไม่ออกนะ อยู่ไหมครับเรียกมา
ไม่มี
ไม่ออกเนื่องจากว่า
อะไร
มันตัน